เฮดไลน์ หนึ่งสามห้า กระชับเข้าประเด็นเน้นประโยชน์สังคมเพื่ออนาคตร่วมกัน
ทุกเรื่องราววิเคราะห์จากข้อมูลจริงด้วยมุมมองเป็นกลางไม่ยึดติดฝ่ายใด เน้นหลักเหตุผลเพื่อนำประเทศก้าวไปข้างหน้า
เฮดไลน์ หนึ่งสามห้า ชวนฟังเพื่อเข้าใจสังคมไทยและพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปสู่จุดหมายใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมกับเราสองสาว เจ ที และ เจ บี ค่ะ
ค่ะ สวัสดีแฟนๆรายการพอดแคสต์ Headline หนึ่งสามห้า ทุกคนนะคะ วิเคราะห์ข่าวการเมืองวันนี้ก็จะเป็นประเด็นอ่อนไหวพอสมควรค่ะ ก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับความมั่นคงของประเทศในเหตุปะทะตามแนวชายแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาที่เกิดขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ แล้วก็แม้ว่าจะมีการประกาศหยุดยิงทั้งสองฝ่ายมาเป็นเวลาร่วมอาทิตย์แล้วเนี่ย แต่ทางการไทยเนี่ยก็ตรวจจับได้ว่ามีอากาศยานขนาดเล็กไร้คนขับหรือว่าโดรนเนี่ยค่ะบินขึ้นเหนือน่านฟ้าประเทศไทยในหลายจังหวัดบริเวณที่เกิดเหตุปะทะนะคะ ก็เป็นที่มาของการประชุมผู้ว่า ยี่สิบ จังหวัดกับทางกองทัพอะค่ะ เพื่อรับมือในเรื่องนี้นะคะ ติดตามเรื่องนี้กับคุณ เจ ที ได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็เป็นอ่าอย่างที่เราได้คุยได้เกริ่นกันมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าโดรนจะเป็นประเด็นที่ใหญ่มากๆในสงครามอ่าที่จะเกิดขึ้นหรือว่า
เป็นสงครามลูกผสมใช่ไหมคะ
ใช่สงคราม Hybrid Warfare ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็เจอสิ่งนั้นเต็มๆแล้วนะคะ เพราะว่าก็พบว่ามีการบินของโดรนในที่สำคัญสำคัญของทางราชการในหลายพื้นที่นะคะอย่างเช่น
อ๋อ อันนี้คือไม่ใช่แค่ในแนวชายแดนแล้วใช่ไหมคะคุณเจทีว่าน่ากลัวมากเลย
ใช่รวมถึงบินมาที่นครโคราชนะคะ นครราชสีมาด้วย ซึ่งจากโดรนที่ไม่ทราบฝ่าย อ่า ตรงนี้ถ้าเรามองเป็นภาพกว้างมันก็ อ่าอาจจะเป็นสายลับของใครอะไรต่างๆนะคะ
อ
คือปื
ม
ระเด็นคือโดรนมันไม่สามารถจับมือใครดมได้อะค่ะ มันมันยากมากในการตรวจสอบ มันก็เลยเป็นที่มาของการใช้โดรนกันเยอะ ค่ะ
แม้ว่าทางเราเองก็จะมีจุดสกัดสัญญาณแล้วอะไรหรือก็แล้วแต่ แต่ว่ามันก็จะมีเทคโนโลยีที่เหนือขั้นกว่าหรืออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะคุณเจที
ใช่ค่ะก็ใช่ก็คือมันก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาบอกว่ามันเป็นของคู่กันก็คือมีมียาแก้ใครว่าแบบเออมีโดรนได้ก็มีการแอนตี้โดรนได้แต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเรามีทรัพยากรตรงนั้นพอหรือเปล่าอะค่ะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่สำหรับสังคมไทยเนาะแม้ว่าอ่าปัจจุบันเด็กรุ่นใหม่จำนวนมากก็เริ่มใช้โดรนกันเป็นแต่เราก็ใช้เพื่อความบางคนก็ใช้เพื่อการเกษตรก็ทำมาหากินแต่บางคนก็เพื่อความสนุกสนานถ่ายรูปทำยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยก็คือ
ค่ะ อืม
เรายังไม่ได้เป็นในเชิงของการทหารการสอดแนมอะไรมากนักอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญเท่ากับประเทศมหาอำนาจที่เขามีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
อเมริการัสเซียอิหร่านที่เขา
ค่ะ
คำใช้ในการ
ค่ะ
สนามรบเยอะกว่านี้ค่ะ
อืมแล้วแล้วการประชุมเนื้อหาการประชุมระหว่างเอ่อทางกองทัพไทยแม่ทัพภาคที่สองกับ ผู้ว่าราชการ ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็ให้ ระดมหน่วยงานทุกจังหวัดหน่วยงานฝ่ายปกครองทางภาครัฐภาคเอกชนหน่วยงานฝ่ายปกครองนะคะแบบว่าทำงานร่วมกันร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะให้แบบจัดหาเครื่องแอนตี้แอนตี้โดรนอะค่ะเพื่อป้องกันจังหวัดของตัวเอง
อืม
เอ่อแล้วก็โดยเฉพาะในพื้นที่ที่สำคัญโดยเฉพาะเช่นศาลากลางสนามกีฬาคลังอาวุธค่ายทหารสถสถานีตำรวจสถานีขนส่งแล้วก็สนามบินเห็นไหมคะว่าเอ่อมันข้างอ่อนไหวมาก
อ่อนไหวมากจริงๆค่ะ ตรงนี้คือเอ่อเราเห็นในส่วนของทางกองทัพออกมา
ใช่ ค่ะ
ออกมาเอ่อให้คำสั่งแต่ในส่วนของรัฐบาลเองก็น่าจะมี action ในเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ก็ เอ่อ ถ้าคือคือในแง่หนึ่งกองทัพก็ถืออำนาจกฎอัยการศึกอยู่แล้วอะนะคะก็
อ๋อขอบคุณด้วยค่ะ อันนี้เป็นความรู้คือ
<laughs> ใช่ใช่ก็คือ
เจทีทางทางเจ บี เองก็ต้องเอ่อค่อนข้างเขาเรียกว่า รีความรู้
ใช่ใช่ก็ก็ถือว่าแบบเอ่อกองทัพสามารถจัดการได้แล้วก็มีเอ่อก็ยังเป็นการทำงานร่วมกันในพื้นที่ก็คือเอ่อผอกรมนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยอ่ะอ่า
ค่ะ ค่ะ
กอรมนนะคะก็คือมีผู้ว่าแต่ละจังหวัดเป็นเป็นประธานกรมนในแต่ละที่ก็คือืก็สามารถสั่งทั้งหน่วยงานความมั่นคงแล้วก็ฝ่ายปกครองในการรับมือได้แต่อย่างก็อย่างนี้ก็ตามเรื่องนี้ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบมันยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทยอยู่อะค่ะก็ต้องแต่แต่เชื่อว่าจะผ่านไปได้อะเข้าใจว่ากองทัพเองก็น่าจะมีหน่วยข่าวกรองต่างๆที่ที่ที่โอเคพอสมควรที่จะรับมือในเรื่องนี้ได้ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามคนไทยถ้าเราสามารถช่วยกันได้นะคะก็อาจจะก็ต้องช่วยกันนะคะแล้วก็ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลอย่างเต็มที่ในเรื่องเนี้ยค่ะ
ค่ะ อ ม ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม ก็เมื่อกี้เห็นทางเอ่อทางคุณเจทีบอกว่าในส่วนของภาคการเกษตรของเราเองอ่ะก็มีการใช้โดรนค่อนข้างเยอะแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบ ระดม คนรุ่นใหม่ทางด้านการเกษตรเข้ามาช่วยทางการทหารตรงนี้มีความเป็นไปได้ไหมคะ
มันมันก็มีการเลสกันเหมือนกันว่าแบบเหมือนถ้าแบบอ่า คนก็มีคนจำนวนมากที่เหมือนบอกว่าแบบผมช่วยได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยน้องว่าน้องๆแบบรุ่นใหม่
อืมเป็นน้ำใจคนไทยจริงๆ
ใช่ใช่คนไทยก็สไตล์คนไทยอ่ะใช่ใช่แบบแม้กระทั่งเอ่อแบบการบริจาคซื้อโดรนที่มีหน่วยเอ่อบางมูลนิธิทำอะไรต่างๆก็คือก็ก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะในยามแบบว่าแบบ
หวงแหนประเทศ
คล้ายๆว่าเหมือนมีศึกสงครามเราก็จะช่วยกันอะนะคะก็ซึ่งอ่าอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าแบบเหมือนทางกองทัพอาจจะรีคูดหรือว่าลองลองแบบเสนอมาเชื่อว่าคนไทยจะเข้าไปช่วยแน่นอนแล้วซึ่งโดย
อื ม
เจ ที เองก็รู้จักน้องๆเหล่านี้
อ่า
เหมือนกันเพราะว่าที่บ้าน <laughs> ก็ใช้ของพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเขามีความแม่นยำเขาใช้เป็นนะคะเขาใช้โดรนเป็น
ค่ะ อื ม
ค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากเรื่องโดรนแล้วเห็นว่าทางกองทัพเองเนี่ยเตรียมสนับสนุนเครื่องบินเครื่องบินนะคะ เอ หก เพื่อปฏิบัติการด้วยใช่ไหมคะคุณเจทีตรงนี้ เอ หก ต่างกับ เอฟ สิบหก ยังไงเอ่อ
อ๋อค่ะใช่ค่ะก็เป็นเครื่องบินใหม่อะนะคะที่ที่ซื้อมาจากอเมริกาค่ะก็อ่าอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่าอ่า เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก ที่เป็นเครื่องบินขับไล่อะนะคะ
ค่ะ
เอ่อก็คือจะเป็นในการสอดแนมแต่ก็คือสามารถจู่โจมได้นะคะในการเฝ้าระวังข่าวกรองการลาดตระเวนเอ่อต่างๆอะค่ะก็คือเอ่อมีศักยภาพแต่ว่าน่าจะแบบเป็นแบบ อ่าไม่ไม่เท่ากับของ เอฟ สิบหก อะค่ะแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดีอะนะคะที่แบบเหมือนเราเองก็จะได้แบบเสริมสร้างศักยภาพกองทัพอากาศของเราให้แบบแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เป็นช่วง
อืม
timing ที่ดีมากๆค่ะซื้อมาแปดลำนะคะมูลค่า เอ่อ สี่พันหกร้อย ล้านบาทค่ะ
สูงมาก เพราะฉะนั้นต้องเอามาใช้ให้ให้เหมาะกับบทบาทของเขา
ก็ ใช่ค่ะ ก็อาวุธก็จะแพงนิดนึงนะคะ อาวุธอาวุธก็จะแพง ซึ่งอเมริกาเขาอ่าธุรกิจหลักของเขาก็ขายอาวุธเหมือนกัน <laughs> นอกเรื่องนิดนึงใช่ค่ะ
อันนี้ก็น่ากลัวแต่ว่าสุดท้ายแล้วเอ่อ ในแง่การในแง่งบประมาณที่จะจัดซื้ออาวุธเราก็ได้เราก็ได้รับรู้โดยทั่วกันแล้วว่าถ้าเกิดเหตุจริงๆเกิดเหตุไม่คาดฝันที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทย การมีไว้ก็น่าจะช่วยให้เราได้
ค่ะ
รักษาอธิปไตยของประเทศได้อย่างมั่นคงอะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือน preemptive อ่าเราป้องป้องกันไว้ก่อนป้องปรามไว้ก่อนก็คือเหมือนถ้าเขารู้ว่าเรามีอาวุธมีแสนยานุภาพที่แข็งแกร่งเขาก็น่าจะเกรงใจเราเหมือนกันนะคะอืมซึ่งก็เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่าบางครั้งอ่าในแง่นึงก็คือการรบที่ดีที่สุดคือการไม่ต้องรบอะค่ะเราก็ต้องมีอาวุธเหล่านี้เพื่อเพื่อเพื่อ
ค่ะ อื ม อ่า เพื่อแสดงแสนยานุภาพของเราอย่างน้อยก็อาจจะมีความเกรงกลัว
ใช่ ใช่ค่ะค่ะใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้เอ่อนอกเหนือจากเอ่อในสองประเด็นในข้างต้นเห็นว่าวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ
ค่ะ
เจ บี ซี ระหว่างไทยกัมพูชาค่ะเพื่อขยายผลการเจรจาการหยุดยิงไปสู่การสร้างสันติระหว่างสองประเทศ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอ่อเห็นว่าการประชุมครั้งนี้ค่ะมาเลเซียเป็นข้อกลางในการเชื่อมแล้วก็ยังมี ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐแล้วก็จีน
ค่ะค่ะ
เข้ามาร่วมด้วยตรงนี้ รายละเอียดเป็นยังไงคะคุณ เจ ที แต่สำหรับ เจ บี เองเนี่ยมองว่าเหมือนไทยกับกัมพูชาเองเนี่ยเป็นหมากให้ ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐแล้วก็จีนเนี่ยเล่นเล่นอะไรบางอย่างอยู่แล้วเขาก็จับตาทรัพยากรอะไรของเราบางอย่างอยู่ตรงนี้ เจ ที เอ่อทาง เจ บี เองเนี่ยมองมองแย่ไปไหมคะ
เออก็ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องจับตาค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างแปลกว่าแบบเออมาจ้องอะไรมามามาอะไรกับการประชุมของเราซึ่งควรจะเป็นทวิภาคีแล้วก็ควรจะนำโดยอาเซียนในภูมิภาคของเรามากกว่าค่ะก็แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็จะเข้ามาวันสุดท้ายนะคะมาวันวันวันที่เจ็ดอะค่ะซึ่งจะเป็นเอ่อสามวันแรกค่ะสี่ถึงหกเนี่ยก็จะเป็นพวกอ่าระดับเลขาของของหน่วยงานก็คือพวกก็ผู้แทนกองทัพกระทรวงการต่างประเทศต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เขาจะทำเอกสารกันนะคะแต่ว่า
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
final จริงๆจะเป็นวันที่ที่เจ็ดนะคะก็เอ่อ ต้องดูเหมือนกันว่าคำว่าแบบเข้ามาสังเกตการสังเกตการเราจะพูดอะไรไหม อ่าหรือว่าแค่นั่งเฉยๆอะไรเงี้ยก็ต้องดูกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นการประชุมที่น่าจับตามองเพราะว่ามันก็เป็นการอ่านำข้อตกลงระหว่างแม่ทัพภาคที่สองคือระดับภูมิภาคคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคที่เป็นระดับแม่ทัพทั้งสองประเทศได้คุยกันนะคะในการขยาย ความเรื่องการหยุดยิงค่ะว่าต้องทำอะไรบ้างเช่นหยุดการเสริมกำลัง ต้องช่วยเหลือประชาชนอะไรต่างๆเพื่อให้มาเป็น
ค่ะ
แนวทางปฏิบัติให้สองประเทศนำไปใช้ต่อไปนะคะ
อื
อือซึ่งตรงนี้เอ่อมันก็เป็นในเรื่องของเชิงการทูตการต่างประเทศเราต้องมีหลายอย่างที่ที่จะต้องทำเยอะมากซึ่งบทเรียนจากครั้งที่แล้วเอ่อก็เคยมีการประชุมแล้วมีการชิงแถลงข่าวก่อนอะไรเงี้ยซึ่งครั้งนี้เราก็น่าจะต้องบล็อกหลายๆอย่างไว้
ม
ไม่ให้มีการไม่ให้กัมพูชาแถลงข่าวข่าวก่อนเพื่อให้เกิดความสับสนอะไรเงี้ยค่ะ
อื
ก็ความจริงในแง่หนึ่งเขานัดที่กัมพูชานะคะในในในตอนที่คุณภูมิธรรมไปคุยกับคุณฮุนมาเน็ตที่กัวลาลัมเปอร์ค่ะแต่ว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเราซึ่งครั้งนี้เป็นการประชุมระดับกระทรวงกลาโหมค่ะก็ขอย้ายที่ประชุมเพราะว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
ม ค่ะ
ค่ะก็เลยมาที่ที่ที่ประเทศกลางนะคะก็คือที่มาเลเซียแล้วก็บอกว่ามีเรื่องคุยเยอะมากก็คือใช้เวลาถึงสี่วันเลยอือ
อืม
ก็น่าติดตามค่ะน่าติดตาม
ค่ะตรงนี้เรายังต้องจับตาในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมด้วยหรือไม่คะคุณเจที
ก็ คือสถานการณ์ไม่ไม่ดีมากเท่าไหร่นะคะแล้วก็เอ่อในในเชิงของกลไกตรงนี้มันยังจะมีอีกขั้นหนึ่งที่เอ่อจะประชุมกันต่อหลังจากนี้ก็คือเป็นการประชุมคณะกรรมการเอ่อ จัดทำเขตแดนนะคะอ่าฮะก็คือตรงนี้ก็จะ ตึงเครียดมากขึ้นไปอีกในอนาคตนะคะเพราะว่าจะต้องพูดถึงเรื่องการปักปันแต่สิ่งที่มีความกังวลกันมากกว่านั้นแล้วก็แถลงการของกองทัพค่อนข้างบอกอย่างมีนัยยะว่าแบบสถานการณ์ยังไม่นิ่งแล้วก็มีการเอ่อจู่โจมเอ้ยเอ่อเขาเรียกการก่อกวนอย่างต่อเนื่องอะค่ะเพราะฉะนั้นก็
อืม
อาจจะมองว่าโลกในแง่ร้ายหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าก็คิดว่าชายแดนเองอาจจะมีการปะทุขึ้นมาใหม่อีกได้ซึ่ง ก็น่าจะแบบอาจจะเกิดคู่ขนานกับการประชุมอ่า จี บี ซี ที่มาเลหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจแต่ก็คือให้เฝ้าระวังอย่างเต็มที่อะค่ะ
อืม ก็อย่างน้อยสี่ห้าหกเจ็ดสี่วันนี้อาจจะต้องคุมเข้มแล้วก็ประชาชนโดยทั่วไปก็อย่าเพิ่งเข้าพื้นที่เลยดีกว่านะคะเพราะว่าผลที่ออกมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันสร้างความพึงพอใจกับทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าหรือว่ามีการแทรกแซงใดๆที่เป็นปัจจัยแทรกซ้อนขึ้นมาอีกก็อาจจะ
เจ็ด ใช่ค่ะซึ่ง ใช่
มีการยิง
ใช่ค่ะเพราะว่า เพราะว่าในแง่หนึ่งก็คือเหมือนถ้าพิจารณาจากแบบสภาพที่เป็นอยู่แล้วก็หลายๆฝ่ายก็พูดกันก็คือเหมือนการเข้ามาของสหรัฐแล้วก็คือการที่กัมพูชาเอ่อหันไปซบสหรัฐอเมริกาครั้งนี้มันเหมือนแบบมีการเตรียมการกันมาแล้วเขาอาจจะได้ใจก็ได้ว่าแบบถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะมีสหรัฐคอยหนุนหลังอยู่แล้วก็รวมถึงเชื่อมโยงกับเอ่อแหล่งก๊าซธรรมชาติของของของเราอะค่ะที่ที่
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ อ่าที่บริเวณจังหวัดชายทะเลจังหวัดตราด
เกาะกูดอะนะคะใช่ก็คือเหมือนอ่าบริษัทของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ของฝรั่งเศสสื่อในฝรั่งสื่อในกัมพูชาบอกว่าทั้งสองทั้งสองทั้งสองประเทศเนี้ย บริษัทเหล่านี้คือได้รับสัมปทานแล้ว แต่เขายังขุดเจาะไม่ได้เพราะยังเป็นข้อพิพาทอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะเขาอาจจะอาศัยสงครามหรือว่าความขัดแย้งดังกล่าวอะค่ะเพื่อให้แบบเกิดการตกลงเจรจาบอกว่าแบบยังไงก็คือให้ให้ใช้พื้นที่
อื ม ค่ะ อือฮึ เพื่อให้เขาได้ประโยชน์
ใช
แล้วตรงนี้จีนเองอะคะจีนเองที่เข้ามาก็คือเข้ามาจับตาดูสหรัฐ
่ คือคือด้วยค่ะในแง่หนึ่งเอ่อมันเกี่ยวกับข้องกับจีนเพราะว่าเอ่อการเข้ามาของสหรัฐครั้งนี้ค่ะจะแบบมีการใช้ฐานทัพเรือฐานทัพเรือเรียมนะคะซึ่งฐานทัพเรือเนี้ยแบบเอ่อประเทศจีนเป็นคน เอ่อลงทุนให้ให้อเมริกให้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 กัมพูชาค่ะอยู่แถวเกาะกงอ่าทางทางใต้ของกัมพูชาค่ะก็คือเอ่อก็เป็นเรื่องที่จีนน่าจะ
อืม
<laughs> ภาษา อ่าภาษา คือคือถูกถูกหักหลังอะค่ะถูกทรยศอะไรเงี้ยน่าจะน่าจะเจ็บใจพอสมควรเพราะฉะนั้นก็เอ่อเราก็ต้องดูว่าจีนจะจัดการในเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาแบบเหมือนจีนก็ดูแลกัมพูชามาอย่างดีตลอดแต่แบบในเรื่องของฐานทัพซึ่งแบบ
อือฮึ
เป็นหัวใจสำคัญในการสู้รบแล้วก็รู้อยู่ว่าเอ่ออเมริกามีนโยบายปิดล้อมจีนแล้วก็ผ่านเอ่อสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกซึ่งกัมพูชาเพิ่งไปเซ็นมาเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ อื ม
อ่าก็เลยตึงเครียดค่ะตึงเครียดมาก
ค่ะ เป็นไปได้ไหมคะที่ว่าจีนจะยัง support ไทยอยู่หรือว่าก็วางตัวเป็นกลางไม่ได้ไม่ได้ support ไทยเพียงแต่ว่าจะอาจจะมีบางอย่างที่ต้องจัดการกับกัมพูชา ก็จะไปต้านทานกับเอ่อทางสหรัฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ท่าทีของจีนเขาจะอ่านิ่งมากๆอะนะคะเขาจะยัง ไม่พูดอะไรก็คือน่าจะรอดูท่าทางอ่าประเมินสถานการณ์อยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
อ่าเราเราดูกันต่อไปแต่ว่าอ่าเชื่อว่ามันแบบ
ค่ะ
จีนก็ไม่ได้กลัวอเมริกาซึ่งในเวทีโลกที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นว่าไม่ไม่มีครั้งใดที่แบบว่าจีนอ่ากลัวหรือว่าถอยค่ะแต่เขาจะสู้ด้วยความแบบมั่นคงแล้วก็ไม่สเปะสปะอะค่ะอือ
ค่ะ ค่ะ ชัดเจน ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณเจทีในวันนี้มากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณข่าวต้นทางจากมติชนแล้วก็กรุงเทพธุรกิจด้วยค่ะ
ค่ะและนี่คือ Headline หนึ่งสามห้า รู้ให้ลึกมองให้ขาดวิเคราะห์ให้ไวเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยประจำวันนี้ค่ะ
ขอบคุณที่อยู่กับเรานะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ส่งต่อพอดแคสต์นี้ให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณด้วยค่ะ
Headline หนึ่งสามห้า ประเด็นสำคัญเราคัดให้คุณสรุปชัดเข้าใจภาพใหญ่แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ